ลองดู ใช้เทคนิคไหน slide pile ก็ดู มีไหม มีไหมครับไม่มีเคลื่อนที่ต่อ เคลื่อนที่ต่อต่อไปงานไหน
ขวา
งานใกล้ใช่ไหมถ้าผมทำงานตรงนี้ ใครจะระวังให้ผม ถ้าเคลื่อนที่เยอะเปิดมุมเยอะผมอันตรายไหม เพราะ พื้นที่เขาอาจจะยิงมาก็ได้ฉะนั้นมันต้องรวดเร็วนะครับปุ๊บ ไม่มีไปต่อ อันนี้คือ แยกไปแบบลักษณะ แยกกันนะครับ ถ้าอย่างนี้ทำไง พี่ทำกิน ซ้ายขวาได้ไหม ถ้าซ้ายขวามันจะกลายเป็น
ยิงกัน
มันคือสองปืนทำงาน
ที่เดียวกัน
แล้วอนุรักษ์
เลือก
ใครก็ได้ครับมันก็เหมือนกันแหละครับใช่ไหม ถ้ารวมกันได้ไหม สมมติว่าบอกว่ารวมเป็น positive มาครับลองสมมติว่าเราลองรวมกันดู ลองรวมกันดูปุ๊บถ้าจะตรวจนี่ เอานะคนซ้ายตรวจตรงนี้นะผมจะกลายเป็นทำงานตรงไหน ผมจะกลายเป็น cover พื้นที่ไปครับตรวจดูเป็นปืนขึ้นมา สิ่งสำคัญก็คือแนวปืน นะครับมีไหมไม่มี ไม่มีเคลื่อนที่ต่อ เจออะไร
สองฝั่ง
ซ้ายขวา นะครับทำไงดี
หันหลังชนกัน
รวมกัน
เข้าคู่
มันไม่ได้หรอกเพราะฝั่งนู้นก็อันตรายปุ๊บมองไม่เห็นมองไม่เห็นหมดมา ปุ๊บ 1 2 3ไม่มีไปต่อ เจออะไรอีก
ต่ำครับสูง
สูงต่ำทำไง
แทงเลย เฮ้ย
แทงต่ำ
รวม
หลังชนกันได้ไหม ตรงนี้1 2 3ตรวจดูหรือ ตรงนี้ได้ไหม
ได้ครับ
ได้ไหม ได้ โอเคครับลอง